สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นจะมารีวิวคีย์บอร์ดที่เป็น membrane keyboard หรือว่าคีย์บอร์ดปุ่มยางนั่นเอง เป็นแบรนด์ของ Tt eSports นั่นคือ Tt eSports Challenger Prime ตัวนี้นะครับผมคะแนน Layout ก็จะเป็น Layout ที่ไม่ค่อยคุ้นของ Challenger ส่วนมาก Challenger นี่จะหน้าตาเหมือนกันนะ แต่เจ้าตัว Challenger Prime ตัวนี้หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นะผมดูล้ำๆกว่าเล็กน้อยนะฮะ หลักๆ จุดเด่นของเขาคืออะไรครับ ปรับได้ สาม สีนี่มี polling rate ถึง หนึ่งพัน นะผมถึง หนึ่งพัน เลย แล้วอีกอันหนึ่งนี่พี่แว่นจำได้ฮะก็คือตั้งค่า macro ได้ แล้วหันด้านหลังมาเลยครับนี่ขออนุญาตนะฮะคือในตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าปุ่มแบบกดปุ่มฟังก์ชันผสมกันได้ฮะนี่ฮะอันที่บนนี่ตั้งค่า rate ได้เลยนะผม rate ก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้ว หนึ่งพัน นะฮะในในซอฟต์แวร์มันเขียนว่า แปด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ก็คือพันหารแปดนะฮะพันหารแปดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะผม แปด เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะฮะแล้วก็ปรับไปส่วนในนี้อีกอย่างนอก Multimedia Key ครับไม่มีอะไรเรื่อยๆก็กดฟังก์ชันผสมไปแล้วก็ Backlight ก็เดี๋ยวพี่แว่นอธิบายให้ดูนะฮะโอเค มาดูตัวเป็นๆของเขาครับนี่ฮะ Layout แล้วก็หน้าตาคีย์บอร์ดของเจ้าตัว Tt eSports Challenger Prime ตัวนี้นะฮะอย่างที่พี่แว่นบอกว่าทรงมันไม่เหมือน Challenger ตัวก่อนหน้านี้ฮะก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกัน ทรงยาละล้ำแบบนี้แหละแต่นี่คือเหมือน die cut มาใหม่เลยนะฮะ ด้านข้าง อ่ะไหนๆดูด้านข้างแล้วดูความสูงของ keycap หน่อยนะฮะ ถ้าเทียบกับพวก Mechanical Keyboard อย่างพวกอ่า Mega จี วัน Mega อะไรพวกเนี้ย มันจะเหมือนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของปุ่มพวกนั้นนะฮะปุ่ม Mechanical นะฮะ จากกลางๆระหว่างปุ่มบางกับปุ่มปุ่มอ่า Mechanical นะครับผมนี่ด้านข้าง ด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีที่ปรับความสูงปรับให้มันเอียงได้หนึ่งระดับนะ ก็มีรูเหมือนแบบให้น้ำไหลผ่านนะฮะใครทำอะไรที่หน้าจอคอมแล้วมีน้ำนี่ แต่น้ำแบบนั้นแม่งไหลไม่ผ่านจริงๆหนืบไปหมดนะโอเค มาดูข้างหน้ากัน ขออนุญาตวางเอียงๆหน่อยแล้วกันฮะจะได้เห็นกันชัดๆนะ layout ที่เขาจัดวางครับปุ่มที่หนึ่งถึงที่หกเนี่ยก็จะเป็นแล้วทำไมคุณต้องใช้นิ้วกลางชี้ด้วยเนี่ยนิ้วชี้แล้วกันปุ่มที่หนึ่งที่หกเนี่ยก็จะเป็น macro นะผมเป็น macro key ก็สามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์ซึ่งจะคุยกันทีหลังนะฮะจะโชว์กันทีหลังนะฮะ อ่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เป็นโปรไฟล์ นะฮะเป็นโปรไฟล์พวกนี้ก็จะเป็นปุ่ม multimedia key ครับเปิดอีเมลปุ่ม Home นะครับผม Desktop ไล่มาก็นี่ Play Pause Backward Forward Volume Up Volume Down แล้วก็ Mute ตอนแรกพี่แว่นนึกว่าตรงนี้เป็น Volume นะมันหมุนหมุนหมุนอ่ะแต่ที่จริงไม่ใช่ครับมันคือ dim ครับ dimmer มันคือ dimmer dim ไฟนะนี่ แล้วก็จะมีปุ่มที่เขาเรียกว่าปุ่ม Gaming Mode นะฮะ ตรงนี้ Print Screen Scroll Lock อะไรพวกนี้มันจะมี Gaming Mode นี่ ถ้าพี่แว่นกดฟังก์ชันแล้วกดปุ๊บเนี่ย Gaming Mode ก็คือจะเปิดการใช้งานของเจ้า Arrow Key ให้เป็นเหมือน ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็นั่นคือไอ้พวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น Space Bar ปุ่มศูนย์ ปุ่มศูนย์อะไรพวกเนี้ย คนที่เล่น Counter Strike สมัยก่อนก็จะเล่นไอ้ปุ่ม Arrow Key ก็มีอยู่นะตัวนี้ก็มีอยู่นะฮะ แล้วก็ Disable ปุ่ม Windows อันนี้คือ Gaming Mode นะผม ส่วนเปลี่ยนสีนี่ฮะ ปุ๊บ นี่จะมีสามสี อันนี้สีม่วง สีหนึ่งปุ๊บ สีแดงนะฮะ แล้วก็จะมีสีแบบสองโหมดก็คือโหมดแบบติดค้างนะครับผม โหมดติดค้างแล้วก็ static นี่แหละ แล้วก็ breathing นะฮะ นี่ฮะ มันอยู่เนี่ย ติดค้างก็คือ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสอง ก็คือ breathing อาจจะวับวับนะประมาณนั้น ก็จะหน้าตาประมาณนี้ไฟก็มีที่โลโก้ Battle Dragon ด้วยนะครับผม ไม่ลืมนะฮะ ก็คือจะให้ฟังเสียงของเจ้าตัว Challenger Prime ตัวนี้นะฮะ สายมันตึงเนาะ โอเค เดี๋ยวให้กดตรงเนี่ย โอ้แทบไม่ได้ยินนะฮะ เงียบมากนะ แล้วก็นิ่ม นิ่มปลายนิ้วพอสมควรเลยนะผม อยากถอดถ้าถอดมันจะพังไหมเนี่ย เพราะว่า membrane ในส่วนมากเขาจะไม่ได้ออกแบบให้มาถอดนะ แต่บางบางรุ่นก็ถอดได้ นี่ฮะ นิ่มแล้วก็เงียบมากนะฮะสำหรับ membrane คีย์บอร์ดของเจ้าตัว Tt eSPORTS Challenger Prime ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์กัน ซอฟต์แวร์ใช้ง่ายครับ มาดูการ test ghosting ของเจ้าตัว Challenger Prime ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ลองกดดู เสียงเบามากอะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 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 แล้ว นี่ล็อกละ อ่ะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ประมาณสิบตัวนะฮะ ประมาณสิบตัว แปด อันนี้แปด อ้าว สิบ สิบเอ็ด โอเค ก็ประมาณนั้นนะ ถือว่า ถือว่าก้าวข้ามผ่านคำว่าแปดคีย์มาได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูซอฟต์แวร์กันบ้างครับ นี่คือหน้าตาซอฟต์แวร์ของ Tt eSPORTS Challenger Prime นะครับผม นี่ก็โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ ก็จะมี สาม แท็บใหญ่ๆ ก็คือ Main Control Macro Setting แล้วก็ Advanced Setting นะฮะ Main Control นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่บอกว่า Profile อันไหนอยู่ หนึ่ง สอง สาม Create Profile ไหม Download Profile ไหม Save ไหม Edit Profile ไหมนะครับผม หรือว่า Macro Manager ไหม นี่ครับผม มาดูตรงนี้แต่ละปุ่มเนี่ยสามารถ assign ปุ่มได้ แต่ไม่ใช่ assign macro นะครับผม พอคลิกเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นการตั้งปุ่มว่าให้ปุ่มนั้น อย่างปุ่มนี้ปุ่ม E เป็น เป็นคีย์อะไร เป็น S เป็น A เป็น G ก็แล้วแต่เลยครับผม ถ้าไม่ ถ้าเอาก็กดโอเคไป ถ้าไม่เอาก็ reset ให้เป็นเหมือนเดิม เป็นปุ่ม E เหมือนเดิมนะครับผม Macro Setting ครับ นี่ก็คือเป็นปุ่ม Macro ด้านข้างนะครับ ที หนึ่ง ถึง ที หก ก็สามารถเนี่ย assign macro ได้ พอ assign macro มันก็เข้าหน้าหน้าตาไอ้เจ้าตัว Macro Manager ที่อยู่ขวาล่างตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ก็ตั้งแยกกันได้ครับ ที หนึ่ง ที หก นะฮะ ส่วน Advanced Setting นะฮะ ก็จะมี polling rate ของเขาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์เลือกได้เลย ส่วนนี้คือ repeat rate ครับ ก็จะเป็นในนี้เขาเขาเรียกว่า response time ก็น่าจะความหมายปลายทางเดียวกันนะผม แปด นะฮะ หนึ่ง สอง สี่ millisec นะครับผมส่วน backlight ฮะ ถ้าไม่เปลี่ยนที่ตัวคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ blue purple red นะฮะ ความเข้มนะฮะ นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ breathing ง่ายๆนะผมมี สาม แท็บก็สามารถมาลองเล่นกันได้อย่างที่แพนบอกว่า ซอฟต์แวร์ง่ายจริงๆครับผมสำหรับ Tt eSports Challenger Prime ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าซอฟต์แวร์ของ Tt eSports Challenger Prime ตัวนี้อย่างที่แว่นบอกครับใช้งานง่ายครับผมแต่ที่จริงก็ปรับบนคีย์บอร์ดได้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใครไม่ปรับ rate ก็ปรับได้จากตรงนี้ปรับอะไร macro แค่นั้นเองนะฮะก็แค่ macro ว่าจะเซตปุ่มอะไร ก็ปรับที่ซอฟต์แวร์อย่างเดียว ถ้าไม่ได้ยุ่งเรื่อง macro นี่ก็ไม่ต้องลงก็ได้ฮะดูแล้วนะผมเพราะว่าไฟก็ปรับได้จากตรงตรงตัวคีย์บอร์ดเลยนะผมใครที่สนใจเจ้าตัว Tt eSports Challenger Prime ตัวนี้นะตัวนี้มีขายตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปทั่วประเทศไทยแล้วนะผมก็เป็นของอ่ะที่จริงอ่ะ Tt eSports ก็มีอยู่หลายเจ้าที่เขาเข้ามาขายฮะใครใกล้ร้านไหนก็ไปร้านนั้นเลยครับผม โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรีวิวแบบบ้านๆโดย FPSThailand แล้วก็พี่แว่นครับ สวัสดีครับ
No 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 ทำอย่างเงี้ยไม่ความหวังง่ายความจริงแล้วต้องการอะไรยังไงยังไง